สวัสดีครับอาจารย์หนุ่มครับวันพฤหัสที่ 21 มีนาคม 19:12 น.นะครับเราดูภาพรวม XAU ภาคค่ำนะครับ กลางวันนะครับเรามีเบนซ์ภาคบ่ายนะครับมาจากยุโรปหลายคาบเหมือนกันนะแต่ Impact ก็ไม่มากนะครับImpact เราเห็นว่า XAU มันโดนขายมาก่อนนะแล้วก็มีซื้อกลับนะครับ ก็ถือว่าย่อน้อยนะครับ ภาคค่ำเรามีทุ่ม 30นะครับมีตัวเลขสำคัญอยู่หลายค่าเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราดูที่ Forex Factory นะของภาคค่ำมี 2 ทุ่ม 30นะครับมี 2 ทุ่ม 45มี 3 ทุ่มนะคืนนี้ยาวเลยครับมีแต่ละช่วงถ้าตัวเลขไปทางเดียวกันไม่เป็นไรฮะแต่ถ้าตัวเลขกรณีที่มันเป็นทั้งบวกทั้งลบนะเราอาจจะเห็นว่าราคามันแกว่งไปแกว่งมานะครับทีนี้ตัวเลขตอนทุ่ม 30ในสำคัญคือตัว เคลมความว่างงานนะว่างงานมากมองเป็นลบกับดอลลาร์เป็นบวกกับทองนะ ค่าล่างนะ Philly Fed Manufacturing Index นะครับตัวเลขที่ สูงกว่าคาดการณ์หรือเปล่านะ ตรงนี้ get actual greater than โอเคตัวเลขที่สูงกว่าคาดการณ์จะมองเป็นบวกกับดอลลาร์นะวิธีการมองประมาณนี้ค่าบนเนี่ยต้องต่ำกว่าถ้าเป็นต่ำกว่าเป็นบวก นะครับถ้าค่าล่างถ้าสูงกว่าต้องเป็นบวกนะครับ2 ทุ่ม 30ประมาณนี้นะครับหลังจากนั้นมี2 ทุ่ม 30นะ2 ทุ่ม 30มี Fed Manufacturing PMI Service PMI นะครับสองค่านี้นะครับตัวเลขสูงกว่าคาดการณ์จะมองเป็นบวกกับดอลลาร์ นะครับ3 ทุ่มมี Existing Home Sale ขายบ้านมือ2นะแล้วก็ CB Leading สองค่านี้ตัวเลขที่สูงกว่ามองเป็นบวกนะครับเดี๋ยวผมอัปเดตทีละช่วงนะเพราะตัวเลขมันเยอะนะครับก่อนที่ตัวเลขมันออกเดี๋ยวไปดูกราฟเทคนิคนะครับ นะผมจะพูดเร็วนิดนึงนะ เมื่อเช้ามองว่ามันน่าจะย่อลงมานะครับแต่ว่ามันย่อนิดเดียวเนาะ ย่อมาประมาณ 2,000 นะแล้วมันเด้งกลับแล้วตอนนี้นะครับตอนนี้เข้าไปอยู่ในกรอบ sideway เหมือนเดิม นะครับก็ไปดูภาพล่าสุดนะครับภาพล่าสุดผมให้ดูบน MT5 นะครับ MT5 นะครับคือตอนนี้เหมือนดอลลาร์มันจะเด้งกลับด้วย นะครับอันนี้เป็นกราฟของดอลลาร์นะดอลลาร์มันลงมาโซนสำคัญเนาะ แล้วมันจะเด้งกลับนะครับตอนนี้เหมือนเขาจะแกว่งรอขาเหมือนกันอาจจะติดต้านแล้ว นะครับถ้าเขาย่อลงมาไม่ทำ low ใหม่เขาจะวิ่งขึ้นต่อได้ นะครับถ้าเราเห็นว่าดอลลาร์มัน DXY เนี่ยนะครับย่อมาไม่ทำ low ใหม่มันจะวิ่งขึ้น XAU อาจจะโดนขายมาแต่ระหว่างนี้ XAU มันน่าจะวิ่งขึ้นไปก่อนหรือเปล่านะครับ เวลาอีกประมาณ15นาทีเดี๋ยวผมพูดเร็วนะครับก็ ไปดู XAU ตอนนี้นะ เมื่อกลางวันเนี่ยผมมองว่ามันจะย่อลงมาบ้างนะ แต่ที่ไหนได้ลงนิดเดียว เมื่อกลางวันก็ลงมาแค่นี้นะ ลงมาแค่นี้นะ2196แล้วกลับตัว ทีนี้กลับตัวเนี่ยเห็นเขาเริ่มยก high ยก low อยู่อาการเนี่ย ถ้าไม่ทำ low ใหม่มันจะเด้งขึ้นไปก่อนไหม นะครับการที่เขาจะกลับขึ้นไปมันควร confirm ด้วยการผ่าน high เดิมไป high เดิมที่2012นะอันนี้ที่โบล็กที่เทรดนะ เนี่ยถ้าเขาวิ่งเหนือ2012อันนี้มองขึ้นต่อ ก็ไปทาง2020นะครับใกล้กว่านั้นมี25 29นะถ้ามันจะขึ้นจริงตัวเลขมันต้องเป็นลบกับ USD นะ แล้วก็จะเป็นบวกกับ XAU นะครับแต่กรณีที่ ลงมาต่ำกว่านี้คือมันจะพักนะ ถ้าลงมาต่ำกว่า96เนี่ยแสดงว่ามันจะพักก่อน นะครับถ้าพักก่อนมันก็จะลงทางนี้ นะก็อาจจะลงมาถึงประมาณ 2190 2185 นะครับดูตรงนี้หน่อยละกันนะครับว่า มันจะทำโลไม่โลนะครับ คือถ้าวิ่งขึ้นอันนี้คือขึ้นชัดเจนว่ายังไม่จบนะครับเดี๋ยวเราไปดูอีกทีว่าถ้ามันขึ้นไปอยู่แถวประมาณ30มันจะถอยอีกทีไหม อะไรประมาณนี้ นะครับก็คนที่บายไปเมื่อตอนเย็นๆนะครับ คือผมไม่กลับหน้าบายไปนิดนึงนะเมื่อกี้ นะครับก็มันเริ่มจะกลับตัวใช่ไหม XAU มันย่อน้อยใช่ไหมให้บายไป0507นะแล้วก็ถ้ามันขึ้นไปก็ TP 15 20 25นะเดี๋ยวตัวเลขออก ตอนทุ่ม30อัปเดตทีแล้วกันนะเพราะว่ามันมีโอกาสที่จะผันผวนแน่นอน นะครับเอาคิดว่า XAU พักข้ามประมาณนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวตัวเลขออกอัปเดตทีละช่วงแล้วกันสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ